Cyber Kid ตอนออกจากระบบทุกครั้ง
เช็คเมลกันหน่อยนะมะนาว อืม เย้ เอาละเช็คเมลเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านดีกว่ามะนาว เฮ้ยวันนี่นายยังไม่ได้ออกจากระบบเลยไม่ใช่เหรอ
ได้เวลาออกปฏิบัติการแล้ว
ไปกันเถอะไซเบอร์ด็อก
ระวังนะครับน้องแว่นมะนาวพูดถูกนะ ทุกครั้งที่น้องๆ login ในเครื่องของคนอื่นๆ หรือเครื่องที่ใช้ในที่สาธารณะ เมื่อเสร็จสิ้นการใช้งานแล้วควร logout ทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นนำข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าน้องๆจะใช้ Computer ที่ไหน ก็ควรจะ logout password ทุกครั้ง นอกจากจะเป็นการป้องกันข้อมูลของตัวเอง ไม่ให้คนอื่นสามารถนำไปใช้ได้แล้ว ยังเป็นการป้องกันการสวมรอยจากบุคคลผู้ไม่หวังดี ที่อาจจะขโมย account อีเมลของเรา แล้วนำไปแอบอ้างใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายก็ได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ พี่ Cyber Kid ที่ออกมาเตือนครับ